อันนี้ก็มาฮอด บ้านคำปะกังแล้วเนาะ เอ่อนำ ญาติโยมมาทอดเทียนร่วม ที่ วัด ทรงศิริพัฒนารามวัดคำปะกัง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไอ้ <laughs> โรงทาน <laughs> ไม่ออกหัวก็มาบ้านใดแน่นอนนี่ <laughs>
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
หัวก็มาฮอด
กับหลวงพ่อพระครูสมบัติศิลคุณ
<laughs> ใด กำลังลังไหลก็มาญาติโยม หลายบ้านหลาย
จงเพียง
สถานที่
โมวาย
เดี๋ยวไปเบิ่งโรงทานกัน
ร้อยสี่สิบบาท ขออนุโมทนาบุญ สำหรับผู้ว่าเท ผ้าผืนสายผ้าแกง
ไปเบิ่งโรงทานโรงทาน
อยู่ของเมื่อการได้นะครับกับคณะกรรมการ บ้านผมช่วยนะครับตลบ
<laughs> โอ้ ไม่หลอกกำลังเข้าแถว <laughs> เอาน้ำโมไป <laughs> เออ อันนี้หมดแล้ว <laughs> ตายไม่ใช่ไหม <laughs> หมดแล้ววะ แล้วแล้ว เดี๋ยว <laughs> เออ <laughs> อันนี้กำลังลังกลับมา เข้าแถว กำลังขนลง <laughs> คุมนวล <laughs> อ่าคุมนวลคุมนวล ขนลงขนลงขนลง อาหารกล่อง
ไปรับตู้เพียงนะครับที่เพิ่นได้มา
กล่องอาหารกล่อง
เรียนบอล ในวันนี้ครับ วัดโนนกลางผู้ให้ตำบลบ้านไผ่อำเภอบ้านดุงนะครับ เป็นเพียงได้เงิน หนึ่งพันหกร้อยบาท
กำลังขนลงขนลง
ปีเป็นสัญญาครับมาร่วมทำบุญน้ำหนึ่งร้อยบาท มาลายบ้านทุ่งนะครับ อำเภอบ้านดู เป็นเพียงได้หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทครับ ถ้าไปตรงไปนะครับ
เออ โอ้ควนอุดเอา ยังก็เฮ็ดควนเหรอ <laughs> อูดยุ่งแล้ว <laughs> อูดยุ่งอูดยุ่งกำลัง <laughs> ยุ่งอูดยุ่ง
ต่อมาบ้านเกษตรเจริญ หมู่สิบสองตำบลเขาไร่อำเภอเขาไร่ เงินหนึ่งพันบาทนะครับต้นเพียงบุญ ครับ ขอบคุณ หลายๆนะครับขอบคุณขอบคุณ
มาส่วนนี้กับพวกขาย เสื้อผ้าหน้าแพร
ที่ได้มาร่วม
แล้วก็เครื่องจักสานหมอหวดไทยมวยกระติบเข่า <laughs>
ครับ ญาติโยมเฮาเดินทางมาถึงใน วัดแล้วก็รับต้นเพื่อนตาเชิญ ที่ของอำนวยการได้เลยนะครับคณะกรรมการลงทานเฮา ลงทะเบียนให้เลยนะครับ
เอ่อเบิ่งลงทานน้ำกัน ฟังทั้งพี่ กำลัง หลั่งไหล <laughs> โอ้
มาเลย
มาโซนนี้มันยังหลายอย่างหลายแนว
ครับ รับ
<laughs> ใช่ไหมก็ได้ <laughs> ขอบคุณ แก เอา
ครับต่อมากับวัด
หมุนเข้ามาอย่างนี้เนาะ
คำนาดีบ้านคำนาดี ตำบลโพนใต้อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับ
รถวีไอพีหมุนเข้ามาทั่วเว้ย
ต้นเทียนมาร่วม ขอบใจโยมในปีนี้นะครับ
แขกวีไอพี
เป็นเงิน
รถไหนล่ะ
สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะครับยี่สิบห้าสตางค์ครับ
แขกวีไอพี
ขออนุโมทนาบุญนำคุณพ่อคุณแม่เขาจากสว่างแดนดินนะครับ
วัดสิริธรรมวนารามนะครับวัดสิริธรรมวนารามหลวงปู่เจียวัดคำเกต สอเก้าดูคอเก้าไร่นะครับ ได้หนึ่งพันสามร้อยบาทนะครับ หนึ่งพันสามร้อยบาทของวัดคำเกตนะครับหลวงปู่เจียนะครับ อันนี้เป็นงานโฆษณาครับโฆษณาครับกำลังมาอยู่นะครับ การเราพร้อมเพรียงกันดีเนาะเออ โคกสง่าของเรานะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นโคกบ้านนาเจริญนะครับนาเจริญ ผ่านไปนี่เป็นชุดที่สองนะครับชุดที่สองก็บ้านโคกสง่าเนาะ ก็ถัดไปก็คงจะเป็นหนองกรุงนะหนองกรุงอำเภอเพ็ญของเรานะครับ อ่าเสื้อเสื้อ นะ อ่า เป็นที่สองนะเนาะ
โอ้
อ่าเป็นที่สองจบแล้วนะครับ
มารถ พ่วงเลย
ต่อไปก็อะไรคุณพ่อ
อาโย
เราคือ
โอ้
เอ่อชุดที่สองวัง อันนี้เนาะ อันนี้โคกสง่าไปแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นนาเจริญโคกสง่าอันนี้ก็ลำบ้านวังน้ำขาวเนาะ
ไม่ยังล่ะมัก มักแซวมักแซว
นะ น้องน้องกรุงน้องกรุงนะครับ
อ่ะขออนุญาตคุณพ่อแป๊บนึงนะคะ นางรำที่รำเมื่อกี้นะคะนางรำที่รำจบเมื่อกี้ไปรับของจากคุณแม่ที่จะได้โรงพยาบาลได้ที่รถด้านหลังนะคะ
ฮะ ลงทุน เพื่อลงทุน
นางรำชุดไหนที่รำเสร็จแล้ววันนี้ค่ะโคกสง่า
ว่าเนี่ย
นางรำที่รำเสร็จแล้วไปรับของที่รถด้านนั้นนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
มักแซว
น้องกรุงครับน้องกรุงนะครับน้องกรุง
มักแซวมักแซว
น้องกรุงเป็น
มาสาบ่เห็นใจเหมือนซ้ำ
ชุดที่สามก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับน้องกรุงนะครับ
เหมือนแล้ว
อำเภอเพ็ญนะครับ แล้วก็ขออนุโมทนาบุญนะครับกับ วัดทางนาดีนะทางนาดี เมืองใต้จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับได้ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบบาท แล้วก็บ้าน เกษตรเจริญเกษตรเจริญ หมู่สิบสองเก้าไร่ของเราหนึ่งพันบาทนะครับแล้วก็ บ้าน ตะตะครุตะครุนะครับหมู่สอง อำเภอบ้านผือนะครับ อันนี้ก็ สองพันห้าร้อย บาทแล้วก็บ้านทุ่งนะบ้านทุ่งก็
ก็
หนึ่งพัน หนึ่งร้อยบาทนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุการ
บางตอนก็อาจจะติดลิขสิทธิ์เพลงเนาะ ก็ขอประทานอภัยนะ
อันนี้ก็บ้านหนองกรุงนะครับหนองกรุงนะครับเป็นชุดที่สาม
บาง ตอนติดลิขสิทธิ์ผู้ข้าก็จะได้
หนองกรุง
เปลี่ยนระบบ
เอ่อชุดไหนจะรำมาต่อมาต่อได้มาลงทะเบียนนะ มาลงทะเบียนกันไว้